พี่โหนกปัญหาที่เกิดบ่อยที่สุดนะที่ผมเห็นในร้านนะผ้าเบรกแตกผ้าเบรกร้าวผ้าเบรกหมดผ้าเบรกบิด
อ่ะอย่างนี้ก่อนผ้าเบรกเนี่ยต้องต้องอธิบายให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่า ลักษณะผ้าเบรกเนี่ยจะเป็นเหมือนแพดก็คือเป็นเป็นเป็นลักษณะคาลิปเปอร์เวลาคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยก็คือจะมาเกี่ยวตรงนี้เนาะลักษณะคือเวลาเราคนทำงานเนี่ยมันก็จะหนีบ หนีบเนี่ยมันหนีบอะไรมันหนีบจานคราวนี้ผ้าเบรกมันมีสองฝั่ง มีด้านซ้ายกับมีด้านขวาต่อจานหนึ่งใบนะฉะนั้นเวลาคุณซื้อผ้าเบรกหนึ่งคันคู่หนึ่งคู่เนี่ยมันจะมีให้คุณทั้งหมดสี่ชิ้น ก็เป็นคู่คู่ซ้ายกับคู่ขวาแบบนี้ถูกไหมคราวนี้ปัญหาเลยคือผ้าเบรกที่แม่งอยู่ตรงหน้าทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผ้าเบรกบาง บางคือลักษณะในการใช้งานเนี่ยทุกคนไม่ควรขับรถมาถึงผ้าเบรกที่บางขนาดนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผ้าเบรกแต่ละชุดเขาจะมีเส้นเตือนนะครับถ้าสมมติดูในนี้ลองเล็งดูดีๆนะแต่ซูมให้ดูนะครับเห็นบริเวณชั้นที่มันก่อนมาถึงข้างล่างนี้ไหม ซีกบนกับซีกล่างตรงนี้นะซีกบนคือเต็มทั้งบนเต็มนี่นะซีกล่างตรงนี้ เห็นไหมที่มันจะเป็นติ่งนะคือง่ายๆเลยถ้ามึงไขกันมาถึงเส้นบางหรือเหล็กตรงเนี้ย เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยที่มันจะไปอยู่เฉียดกับบริเวณตรงเนี้ยเห็นปะเวลาเบรกดังเอียดมันดังจากอะไรเหล็กตรงเนี้ย มันเตือนไงว่าผ้าเบรกมันจะหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยหลักการคือไม่มีใครใช้เบรกจนหมดแล้วตอบโจทย์จำไว้นะครับว่าผ้าเบรกราคาแค่หลักพัน
Okay.
หลักพันกว่าบาทนะครับถ้าเป็นคาลิเปอร์ โอ อี เอ็ม พันจนยาวไปถึง เจ็ดแปดพันอ่ะแต่คุณจำไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณขับจนลูกสูบหลุดเนี่ยเหมือนเคสคันนี้อันนี้ลูกสูบหลุดแน่นอนคือขับปั๊บน้ำมันออกจากระบบ การทำลูกสูบหลุดเมื่อไหร่เนี่ยปัญหาที่มันต่อเนื่องคือลูกสูบจะเป็นรอย ชุดซ่อมเบรกจะเกิดขึ้นบางทีลูกสูบนั้นมีปัญหาก็ต้องไปเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับปั๊มคดลูกสูบคดมันก็จะมาเจอเคสต่อเนื่องตรงนี้คราวนี้ในเคสผ้าเบรกเนี่ยต้องเรียนทุกคนก่อนเลยว่าเฮ้ยผ้าเบรกมีพฤติกรรมการทำงานที่แตกต่างกันนะครับผ้าเบรกอย่างในภาพเนี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ก่อนเรื่องแรกเนี่ยหมดเรื่องที่สองคือแตกกลางเห็นไหม
Okay.
อ่าผ้าเบรกที่มันแตกตรงกลางเนี่ยสิ่งนี้แตกจากอะไรคือมันไม่ไหวแล้วนะครับอ่าคราวนี้อย่างนี้ ลองมาเทียบซ้ายกับขวา ไอ้บนกับล่างนะครับตัวบนกับตัวล่างเนี่ยถ้าคุณลองสังเกตดูดีๆตัวล่างเนี่ยมีลักษณะของความที่ผ้าเบรกมันตรงเนี้ยโซนเนี้ยมันกินไม่เท่ากันหมายความว่าลูกสูบคันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะอะไรผ้าเบรกเนี่ยข้างบนมันเข้าไปถึงเนื้อ จะหมดแล้วข้างล่างยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับฉะนั้นลักษณะผ้าเบรกมันจะกินหน้า แบบนี้ตลอดเวลาฉะนั้นหลายๆคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผ้าเบรกที่แท้จริงคือต้องสึกหรอซ้ายขวาเท่ากันนะครับฉะนั้นเวลาแกะผ้าเบรกออกมาดูคุณก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยผ้าเบรกคุณถึงอายุในการ maintenance แล้วหรือยังนะครับคราวนี้ผ้าเบรกที่ผมน่ากลัวที่สุดคือผ้าเบรกที่มีลักษณะเต็มแต่ว่ามันไม่หมด
Nope.
นะครับพวกเรียกผ้าเบรกพวกนี้ว่าเรียกผ้าเบรกด้านนะครับลองสังเกตหน้าของมันดูดีๆนะครับหน้าของมันอาจจะเป็นเหมือนแผ่นดินเหมือนเป็นขี้กากแดกบนบนบนสก่อนที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นเรียนทหารกันแล้วหัวเป็นขี้กากอ่ะอ่าประมาณนั้นนะเออนะนะแล้วลองจับตรงเนี้ยมันจะลื่นมาก ข้อเสียคือเวลาผ้าเบรกลื่นลองคิดดูถ้ามึงเจอน้ำมันก็จะลื่นมากกว่านี้นะครับปัญหาคือผ้าเบรกจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเวลาคุณใช้ไปแล้วเบรกไม่อยู่โดยเฉพาะตอนเจอกับน้ำนะครับจำไว้เลยว่าผ้าเบรกด้านคือผ้าเบรกที่ไม่ได้ดีผ้าเบรกไม่ได้หมดก็แปลว่าไม่ได้ดีของที่ดีคือของที่ต้องหมดและบอกเราว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับคราวนี้ผ้าเบรกเนี่ยผมอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆเลยผ้าเบรก
Okay.
โอ อี เอ็ม คือผ้าเบรกที่อยู่บนรถคุณก้อนนี้นะครับเวลาคุณจะซื้อผ้าเบรกคิดดีๆจะใช้แบบนี้หรือใช้แบบนี้นะครับผ้าเบรกมีสองประเภทฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งผ้าเบรกที่ Street Use ฉะนั้นกลุ่ม Street Use เนี่ยคนที่ชอบเลียเบรกคนที่ชอบแตะเบรกเบาๆชอบฝุ่นน้อยๆชอบเสียงเงียบๆชอบ friction ทั่วไปเกรดประเภทนี้ดีที่สุดนะครับตัวที่มีอยู่ในตลาดดังสุดก็เป็น Nexter Mil Spec อีกตัวนึงก็คือ Dixel ตัว Premium Spec นะครับตัวท็อปก็คือ Dixel Type M Type M เนี่ยข้อดีก็คือเขาได้ทั้งการ friction เบรกที่ดี แล้วเขาก็ฝุ่นน้อยแล้วก็เสียงน้อยที่สุดในบรรดากลุ่มผ้าเบรกตัวนี้นะครับส่วนถ้าเป็น Nexter เนี่ยตัวที่เป็น subset ของ Nexter คือตัวนี้อ่าอยู่ด้วยกันเนาะ Nexter ตัวนี้ก็เป็นตัว Pro Spec ที่หลายๆคนชอบกัน เราสังเกตดีๆผ้าเบรกที่เป็นกลุ่ม Extra Speed หรือกลุ่มที่เป็นผ้าเบรกเร็วเนี่ยขับเร็วเนี่ยลักษณะคือเบรกครั้งแรกจะไม่ค่อยอยู่แต่เวลากระทืบเบรกจะเบรกได้ดี ฉะนั้นลักษณะประเภทนี้เขาออกแบบมาให้สำหรับการอุณหทนอุณหภูมิความร้อนที่สูง แต่หรือว่าการทนอุณหภูมิความร้อนที่สูงเนี่ยก็อาจจะติดปัญหาเรื่องเวลาเลียเบรกเนี่ยอาจจะเบรกไม่ค่อยอยู่ ฉะนั้นลักษณะถ้าคนบางคนชอบกระทืบเบรกมักจะชอบผ้าเบรกที่เป็นตัว
Okay.
Extra Speed หรือว่าตระกูล อี เอส Type ของ Dixel หรือว่าเป็น Nexter ตัว Pro Spec ฉะนั้นเนี่ยตัวท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวกล่องม่วงที่ทุกคนชอบกัน ก็จะเป็นตัวพวก Respect หรือว่าตัวที่เป็นตัวท็อปมากกว่านั้นนะครับก็อยู่ที่การใช้งานยิ่งคุณภาพ
Nope.
friction อุณหภูมิสูงทำใจเรื่องหนึ่งหมดไวสองเสียงดังนะครับยิ่งมึงทนความร้อนสูง ยิ่งหมดไวยิ่งเสียงดัง
Nope.
นะครับผ้าเบรกพวกนี้ก็ใช้งานได้นานกว่า เงียบกว่า ปลอดภัยทั้งเสียงที่จะไม่โดนรถรอบข้างด่าและตัวเองด่าและที่สำคัญเมียมึงจะไม่ด่าถ้าใช้เบรกประเภทนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละระบบผ้าเบรกแม่งมีแค่นี้เลยบนโลกใบนี้นะครับไปแล้ว